AR-244 รายงานตัว
ทดสอบ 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 สวัสดีครับ ทดสอบ
สวัสดีครับ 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 ตอนนี้เราก็ได้รับภารกิจให้มาตรวจส่องดูแล ความปลอดภัยของสนามกีฬา ว่ามีพวกแบบดูดบุหรี่หรือว่ามีแบบพวกสารเสพติดอะไรปะปนเข้ามาในงานกีฬาสีหรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังแข่งกีฬากันอยู่ ส่วนผมก็ได้รับมอบหมายมาให้ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะ ถือว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราได้ดีนะแบบตรวจสอบดูแลความปลอดภัย มันไม่มีใครกล้าหรอกเอาจริงๆ ก็ถือว่าปลอดปลอดสารเสพติดนะที่นี่ เราเป็นสิ่งมีเหี้ยอะไรวะ กูเป็นอะไรวะ ตอนนี้กูเป็นอะไรวะ เอ้า กูลืม อ๋อ เออ กูเป็นอะไรวะ กู้ภัย เออ ถือว่าเราเป็นกู้ภัยที่ได้รับหน้าที่เป็น security ในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับ อ่า ทางสนามกีฬาไม่ให้มีพวกสารเสพติดปะปนเข้ามาในสถานที่แข่งขัน แม่งรู้สึกมีบารมี กูเป็นกู้ภัย เออ กูเป็นกู้ภัย ไป กลับ ถือว่าเหตุการณ์ปกติ กลับไงวะ